ขี้ถี่ฮ้ายมันเมียนี่ เสี่ยงเงินมันก่อน เฮ้ย เมียสิบ่เห็นบ่ บ่เห็น เสี่ยงดีปานนี้สิเห็นได้จั่งใด มาแล้ว ไป ลุก สิไปซื้อผงชูรส หนี ลุกออก เออ ใส่มาเบิ่งบัดนี้ ฮะ เสีย มึงคือเก่งแท้เอียนนี่ โอ้ยเนาะ เมนูนี้ขอแนะนำสำหรับคนที่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง หุงข้าวแบบให้กินได้เลย นี่ จัดไปลูกชิ้น ลูกชิ้นหลายๆ แล้วก็เอาก้อนต้มยำใส่ไปพร้อม เติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำเข้าไป กดหุงข้าวบาดนี้ กดไปแล้วพอมันสุกมาก็สิหอมตัดดังหินๆ แบบนี้ นั่นละ ใส่หอมเข้าไป คนๆ แล้ว แล้วก็ซิมเบิ่ง จวด แซ่บ
โอ้ย หิวข้าวเด้ ขอไตแหน่เฒ่าข้างหนึ่ง
โอ้ย ลักไตกูอีเมียทรยศ โอ้ย
เอาไตมันไปทอด
โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย กูสิอยู่จั่งใดบัดนี้
เอาไม้จิ้มแข้วจิ้ม เพื่อให้เครื่องเทศมันเข้าพี่น้อง สุกแล้วใส่จานยำ แซ่บ
ตัวบาดนี่ จวด หลายคนบ่ฮู้ว่าต้นธูปนี่มันกินได้ งะ แม่นบ่ บ่ฮู้เด้นี่ นี่ ข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ เก็บมันมาแล้ว เฮาก็บิดมันออกก่อน หม่องนี่นี่ นั่นละ เอาวาซาบินี่แล้วใส่ลงไปพี่น้อง นี่ นี่ใส่หลายๆ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม ยำจวด <coughs> ห่ามึงเต็มปากกูเลยบัดนี้ <coughs> โอ้ยดอก
ว้าย บรรยากาศดีเว้ย นั่งก่อน อะ
โอ้ย หิวขนมได้วะ กินก่อน ฮะ บักห่านี่ ขนมกู เอา เอา กินนำกันซั่น เอา โอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลี
บักห่านี่ แม่ บอกว่าอย่ากิน แน่ บักห่านี่ เออ เอาไป โอ้ย พ่อเมียบ่สอน บักห่านี่ บ่จักความ มาหาลักขนมผู้อื่นกิน เด้อ อีหยังวะ ฮะ เอา ขนมกู อันนั้น เอา ขนมมันบ่นั่น โอ้ แม่มึงเอ้ย บักห่ามึง โอ้ย ฟ้าวหนีก่อนดอก มันสิเตะเตี้ย โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย บักเตี้ยมึงเด้อ กูเห็นมึงอยู่ไสกูสิเตะมึง
นี่ค่ะ สิมาระบายสีค่ะ หลายคนที่สงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดแนวนี้ ศิลปะบ่มีผิดมีถูกค่ะ เป็นได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ นี่ เอาสีมาละเลงใส่ฝาผนังนี่ล่ะค่ะ นี่โยนมันขึ้นแล้วก็ซีดเบือบๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ ซีดจนหัวหมุนติวๆ เลยค่ะ เปื้อนซ่างมันค่ะ เฮาบ่ได้เมี้ยนเองค่ะ ผัวเฮาเมี้ยน เออ เกือบล้ม นั่น เว้าบ่ดีแน่เกี่ยวกับผัวนี่ มีแต่แนวโลดตัว วาดรูปค่ะ บาดนี้แต่งเติมแต่งสีแต้มลงจักหน่อย นี่ พุ้นน่ะ งามแล้ว นี่ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์เด้ นี่ยังงามปานนี้ นี่ เฮ็ดดาวค่ะ นี่ เอาไปเฮ็ดไว้จังซี่ เซ็ตออกนี่ นั่นละ นั่น เติมแหน่ ใส่ลายเส้น นี่ งาม รูป ห้องฮกซ่างมัน ผัวเป็นคนเมี้ยนเด้อพี่น้อง